สนับสนุนโดย ปุ๋ยขยันเต็มแรงทุกเม็ด ต้องปุ๋ยตรามงกุฎ
เมื่อวันที่ 31 สิงหาคม 2564 ที่วัดพุทธมงคลเทพนิมิตร ตำบลหนองย่างทอย อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ นางสาวมนทิราเข็มทองพัฒนาการจังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมด้วยนางอรทัยจันทร์ผ่อง ผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชน ร้อยโทสุเมธตระกุดแจ่ม นายภรัตตะไบ โครงการฐานพันดี ค่ายพ่อขุนผาเมืองกองพลทหารม้าที่ 1 ได้ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าการดำเนินโครงการปลูกผักสานพลังรัก บ้านวัดราชการ บวร สร้างแหล่งอาหารในชุมชน โดยพระมหาณัฐวุฒิ ทิตธรรมโม เจ้าคณะตำบลหนองย่างทอยเขต 3 เจ้าอาวาสวัดพุทธมงคลเทพนิมิตร ได้ดูแลแปลงผักภายในวัดเพื่อเป็นแหล่งอาหารในชุมชน จากนั้นในช่วงบ่ายที่วัดพระวรราชาธินัดดามาศตำบลหนองย่างทอย อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ นางสาวมนทิราเข็มทอง พัฒนาการจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมคณะ ติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ซึ่งหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 สำนักงานภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย ได้ดำเนินการขุดปรับแปลงเสร็จเรียบร้อยแล้ว จึงได้ลงพื้นที่เพื่อวางแผนเตรียมความพร้อมดำเนินการกิจกรรมที่ 5 บูรณาการร่วมพัฒนาพื้นที่ระดับตำบล โดยการกำหนดผังในการสร้างและซื้อวัสดุครุภัณฑ์สำหรับฐานเรียนรู้ทั้งหมด 9 ฐานได้แก่ ฐานเรียนรู้กสิกรรมธรรมชาติ ฐานเรียนรู้คนหัวเห็ด ฐานเรียนรู้คนเอาถ่าน ฐานเรียนรู้คนรักแม่ธรณี ฐานเรียนรู้คนติดดิน ฐานเรียนรู้คนรักน้ำ ฐานเรียนรู้คนรักแม่โพสพ ฐานเรียนรู้คนมีไฟ และฐานเรียนรู้คันนาทองคำ โดยมีการสนับสนุนครุภัณฑ์ให้กับพื้นที่ยืมใช้ได้แก่ เครื่องผสมอาหารสัตว์ เครื่องสับย่อยอาหารสัตว์และกิ่งไม้ เครื่องสกัดจากน้ำมันพืชไบโอดีเซล เครื่องบรรจุอาหารกระป๋อง เครื่องขึ้นรูปภาชนะจากวัสดุธรรมชาติ และเครื่องบำบัดน้ำเสียแบบเติมอากาศใช้พลังงานโซลาร์เซลล์ นอกจากนี้ยังได้มีการวางแผนกิจกรรมจิตอาสา เอามือสามัคคีดำเนินการในครูกสิกรรมธรรมชาติ ครัวเรือนพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ และนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ รวมถึงการจัดกิจกรรมในฐานเรียนรู้ทั้ง 9 ฐานในวันที่ 11 กันยายน 2564
ปุ๋ยตามงกุฎ ปุ๋ยขยันทำงานทุกเม็ด